หลังจากที่กันดั้มฮีโร่ตอนก่อนหน้าผมได้ทำกันดั้ม Death Side Set ซึ่งในเนื้อหามันค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่พอตัวเลยครับท่านสมาชิก ผมเลยจะขออนุญาตท่านสมาชิกทำประวัติกันดั้มฮีโร่ที่เอาแบบว่าบทบาทของเขามีไม่ค่อยเยอะก็แล้วกัน แต่รับรองว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดจริงๆ โดยกันดั้มฮีโร่ในวันนี้นะผมได้ spoil ไปละในคลิป Death Side ว่าจะทำนั่นก็คือ IX-79G EZ-8 Gundam Extra Zero 8 หรือเรียกง่ายๆว่า EZ8 กันดั้มพระเอกจากภาค Mobile Suit Gundam 08 ทีมกำเนิดจากการรีไซเคิลและเลข8สำหรับผมมันหมายถึงความรักตลอดไปครับ
คำเตือนคลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วง ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านสมาชิกกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง TPG กับ Gundam Talk Gundam Hero ครับช่วงนี้นะผมก็จะเอาประวัติของ Gundam ที่เป็นตัวดีแล้วกันมาเล่าให้กันฟังแล้วก็มาพูดคุยกันครับอาจจะมีการออกเสียงผิดพลาดหรืออะไรยังไงผิดนิดหน่อยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการพูดคุยกันผมอยากอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของ Gundam Hero ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใครยังไม่ได้ทำอะไรก็ทำให้หมดเลยครับยกเว้น Dislike นะแล้วก็ Unsub อันนี้อย่าทำครับและสามารถสนับสนุนช่อง TPG ได้ด้วยปุ่ม Super Thanks ยังไงทางผมก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกในทุกๆ action มาณที่นี้ด้วยนะครับ Gundam Extra Zero 8 หรือเรียกง่ายๆว่า EZ8 ผมจะขอเรียกมันว่า Gundam Easy กันละกันนะครับเป็น mobile suit ของนายชิโร่อามาดะทหารฝั่งสหพันธ์ที่มีอดีตอันขมขื่นกับฝั่งซีออนเพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์การสังหารหมู่ด้วยแก๊ส GG ที่ไซต์2ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเขารอดมาได้เพราะชุดอวกาศนะฮะแต่มันก็ทำให้เขาเนี่ยเกลียดซีออนมากๆเพราะต้องไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นประชาชนในโคโลนีเนี่ยล้มตายไปต่อหน้าต่อตาเลยชิโร่เข้ากองทัพและได้เรียนในโรงเรียนฝึกนายทหารเมื่อจบออกมาเขาก็ได้ถูกย้ายมาประจำการที่โลกครับในฐานะหัวหน้าทีม mobile suit ที่ 8 ของกองพันโคจิมะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการเดินทางมาที่โลกของชิโร่มันก็คือในส่วนของเนื้อเรื่อง Mobile Suit Gundam 08 ทีมตอนที่ 1 นั่นเอง ระหว่างที่ชิโร่เดินทางมาที่โลก ชิโร่ก็ได้ใช้บอลนะฮะหรือ RB79K บอล Type K เข้าปะทะกับ zaku ของซีออนและสามารถทำให้หุ่น zaku ไม่สามารถขยับได้แต่บอลก็เสียหายดูเหมือนว่าหุ่นของทั้งคู่เนี่ยกำลังจะระเบิดจังหวะนั้นชิโร่พอจะสังเกตได้ว่านักบินปริศนาของซีออนเป็นผู้หญิง การระเบิดเกิดขึ้นทั้งชิโร่และนักบินของซีออนได้ปลิวกระเด็นเข้ามาในซากเรือประจันบานชั้นมาเจลันที่จมอยู่แถวนั้นทั้งคู่พอตั้งหลักได้ครับก็ได้เล่นเกมแมวจับหนูไล่ยิงกันอยู่พักหนึ่งหลังจากที่ไล่ยิงกันไปกันมานะครับชิโร่ก็ได้รู้ว่านักบินที่เขาไล่ตามอยู่เนี่ยคือสาวสวยจากที่ชิโร่อยากจะยิงในตอนนี้นะครับชิโร่เนี่ยอยากจะเสียบแทนซะมากกว่า <laughs> หยอกหยอก ชิโร่ที่ดูจะเป็นคนดีมีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่บ้างก็เลยหยุดและเห็นว่าเธอบาดเจ็บก็เลยได้ทำการปฐมพยาบาลกันไปหลังจากนั้นนะทั้งคู่ก็ได้ทำในสิ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยต้องการความปรารถนานั้นนะฮะมันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆเลยครับท่านสมาชิกสิ่งที่พวกเขาทำนั่นก็คือการหาวิธีในการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปหาพวกเดียวกันที่อยู่ด้านนอกนั่นเองให้เขารู้ว่าอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็สำเร็จนะฮะแม่หญิงซีออนนางนั้นก็คือไอนาซาฮาลินทั้งคู่นะฮะได้แยกจากกันแต่อีกเดี๋ยวก็ได้เจอกันนะ หลังจากเหตุการณ์ที่อวกาศชิโร่ได้ลงมาประจำการที่หน่วย 8 และได้รับ mobile suit ประจำตัวก็คือกันดั้มกาวไทหมายเลข 081 ก็กันดั้มกราวไทนั่นแหละครับ ถึงตัวเขานะครับจะดูเป็นเด็กจบใหม่แล้วกันครับก็เลยต้องถูกดูถูกดูแคลนไปบ้างนะว่าจะไปรอดเหรอเจ้า commander newbie นะเจ้าหน้าใหม่เจ้าไก่อ่อนแต่ชิโร่ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ผ่านภารกิจต่างๆมากมายจนตัวเขาเนี่ยได้ปะทะกับแอปสลัดทั้งรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ในเวลาต่อมาซึ่งในการปะทะกับแอปสลัด2ชิโร่ก็สามารถทำลายยานได้แต่กันดั้มกราวไทของเขาก็ยับเยินซึ่งนักบินของแอปสลัด2นั่นก็คือไอน่านั่นเองครับทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้งแล้วก็ความรักก่อตัว ตอนนี้ทั้งคู่นะครับได้ติดแงกอยู่ในภูเขาน้ำแข็งแล้วก็ได้เกิดวิกฤตอีกครั้งทำให้พวกเขาเนี่ยต้องช่วยเหลือกันในการเอาตัวรอดจนผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้และด้วยการที่ทั้งคู่ดูสนิทกันพอหลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วนะครับชิโร่ที่น่าสงสารก็ได้ถูกสงสัยว่าเป็น spy ของซีออนในอีกด้านหนึ่งกันดั้มของชิโร่ก็ได้ถูกซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ด้วยการที่กันดั้มกราวไทเป็นหุ่นที่ถูกผลิตออกมาไม่มากการที่หุ่นของชิโร่พังยับขนาดนี้มันหาอะไหล่แท้จากโรงงานไม่ได้นะครับนั่นก็ทำให้ต้องหาอะไหล่มาเทียบจากทุกอย่างที่หาได้ โดยส่วนสูงของ Gundam Easy อยู่ที่ 18 เมตร น้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 77.7 ตัน และน้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่ 51.5 ตัน เกราะของ Easy ก็คือเกราะลูน่าไทเทเนียมหรือกันดาเรียมอลลอยนั่นเองครับ แต่ว่าไม่ทั้งตัว ซึ่งส่วนเกราะที่ใช้โลหะชนิดนี้ก็คือส่วนที่ได้รับความเสียหายไม่มาก หรือก็คือเกราะเดิมนั่นแหละครับ ส่วนเกราะอีกแบบหนึ่งที่อยู่ในตัว Easy ก็คือ Super Hard Steel Alloy มันก็คือเกราะที่ถูกหามาทดแทนจากหุ่นรุ่นอื่นๆนั่นเองครับ ส่วนหน้าอกการดีไซน์ที่เคยมีช่องระบายอากาศและอาวุธต่างๆ จะถูกเปลี่ยนเป็นเกราะอย่างเดียว ซึ่งเกราะส่วนนี้จะได้รับมาจากส่วนโล่ติดไหล่ของ zaku 2 นั่นเอง โดยใช้ถึง 2 ชิ้นมาเชื่อมติดกันเสริมแกร่งอีกทั้งการเอาปืนออกก็ทำให้มีช่องว่างในการจัดการกับเครื่องยนต์ภายในทำให้กำลังของ Easy สูงกว่ากราวไทอยู่เล็กน้อย มีการเอากล้องใต้น้ำออก เกราะตรงส่วนใบหน้า หน้าผากและช่วงปาก มีการเพิ่มเติมขึ้นมาเช่นกัน ก็ว่าสิครับทำไมหัวมันดูแปลกๆ ส่วนขาถูกปรับปรุงแบบเกราะให้ขยับได้ดีขึ้น เกราะส่วนเข่า สามารถกางออกได้เล็กน้อยครับเพื่อเพิ่มความสมดุลและเป็นตัวช่วยยึดเกาะตอนที่ Easy นั้นคุกเข่ายิง เสาอากาศจากแบบ V-fin จะถูกเปลี่ยนเป็นแบบเสาเดี่ยวเนื่องจากต้องเข้าป่าทึบครับจริงๆเนี่ยเขา V มันจะดูเทอะทะไม่ค่อยเข้ากับภูมิประเทศแบบนี้สักเท่าไหร่อยู่แล้วก็เลยมีการเปลี่ยนเขาแทนซึ่งผมว่าอันเนี้ยมัน make sense นะครับโดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของเกราะทั้งหมดนี้ทำให้เกราะหลายจุดของ Easy นั้นบางลงแต่ที่ได้กลับมาก็คือความคล่องตัวและน้ำหนักที่ลดลงนั่นเองครับ อาวุธติดตัวอย่าง Vulcan ที่หน้าอกของ Ground Type ถูกย้ายไปเป็น 35 มิลลิเมตร machine gun ที่ด้านข้างหัวแบบกันดั้มทั่วๆไป ซึ่ง Ground Type ปกติจะมีแค่หน้าอกนะครับ ไม่มีตรงส่วนหัว ปืนชนิดนี้ใช้สำหรับการยิงตอดและจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรู พ่วงมาด้วย ปืนต่อต้านบุคคล 12.7 มิลลิเมตร Vulcan Gun ติดไว้ที่ด้านล่างของเกราะตรงส่วนหน้าอกนั่นเองครับ มีระยะการเคลื่อนไหวที่ 60 องศา จากซ้ายไปขวาและขึ้นลงบวก 20 ลบ 60 ครับ ด้านหลังของ Easy มีการติดตั้ง container rack มันคือแพ็คแบบอเนกประสงค์ที่จริงมันใช้ตั้งแต่ Ground Type แล้วแหละครับ สามารถพับกางออกเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆได้หลากหลายตามภารกิจ อย่างเช่นแพ็คร่มชูชีพ หรือจะเป็นตู้เย็นเก็บอาวุธ Weapon Container ก็ได้ ด้านอาวุธมือถืออื่นๆของ Easy ที่ชิโร่ใช้ Blast XBR-M-79E Beam Rifle Beam Rifle ที่ถูกปรับปรุงดีไซน์มาจาก Beam Rifle ของ RX 78-2 Gundam มีขนาดที่เล็กลงและแทนที่เซ็นเซอร์แบบเคลื่อนที่ได้ขนาดใหญ่ด้วยการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์แบบกล้องคอมโพสิตแบบเดียวกันกับของ Beam Spray Gun YHI YF-MG 100 100 มิลลิเมตร Machine Gun ปืนกลมาตรฐานสำหรับกองกำลังภาคพื้นดินของ Mobile Suit สหพันธ์ในช่วงสงคราม 1 ปี มาพร้อมกับแมกกาซีนแบบกล่องและสต็อกแบบพับได้ มีอัตราการยิงที่ดี ลำกล้องแบบ smoothbore และสามารถใช้กระสุนได้หลากหลายแบบ โดยจะมีการพกแมกกาซีนสำรองไปเพิ่มด้วยอีก 2 ชุด YHI FH-X 180 180 มิลลิเมตร Cannon ปืนใหญ่สำหรับใช้ภาคพื้นโลกที่มีแรงโน้มถ่วง โดยมีความรุนแรงมากพอที่จะโชว์ skill การปะทะเป่า zaku ทูของซีออนได้ภายในนัดเดียว ถ้ายิงโดน นอกจากนี้ยังสามารถถอดประกอบได้ ทำให้สามารถเก็บไว้ได้ใน Weapon Container และพกพาไปได้แบบโคตรจะ easy Shield โล่ขนาดเล็กที่ทำมาจากโลหะผสมกันดาเรียมอลลอย ด้วยขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กไม่สามารถป้องกันได้ทั้งตัว แต่ก็สามารถใช้ป้องกันห้องนักบินได้ การดีไซน์ที่มีทั้งหูจับและเดือยที่ยื่นออกมาเพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับตัวมันเอง ทั้งใช้เป็นที่วางปืนใหญ่ 180 มิลลิเมตร Cannon หรือใช้ต่อยมันตรงๆเลย ไอโล่ตัวนี้ก็ทำได้ครับ Beam Saber อาวุธระยะประชิดที่ยังสามารถโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นได้ดีเหมือนเดิม ถูกเก็บไว้ที่ช่วงท่อนขาด้านล่างทั้งสองข้าง อาวุธทั้งหมดของเจ้า Attack Easy ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับกันดั้มนี่หว่า ดูเหมือนว่าอาวุธของ Gundam Easy มันจะน้อยกว่ากาวไทนะครับ ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ แต่เพราะว่าชิโร่เนี่ยได้ขับมันเพียงแค่คนเดียว และรู้สึกจะเป็นภารกิจเดียวด้วย อาวุธที่มีใช้ก็เท่าที่ใช้ตอนนั้นนั่นแหละครับ แต่โดยรวมมันก็น่าจะสามารถใช้อุปกรณ์ของกันดั้มกราวไทได้ทั้งหมดแหละครับ ก็อย่างว่าแหละมันกันดั้มกราวไทนี่เนาะ ชิโร่และหน่วย 8 ในภารกิจช่วงท้ายที่ได้รับ Easy มาแล้ว พวกเขาต้องเข้าปิดล้อมและกำจัดทหารซีออนที่ฐานทัพลึกลับที่ฝังตัวอยู่ในภูเขา ตรงนี้น่าจะเป็นภูเขาไฟเลยนะครับ ซึ่งพอดีว่าฐานนั้นเองก็คือฐานที่ทำการวิจัยและสร้างแอปสลัด3นั่นเอง โดยชิโร่ได้เข้าปะทะกับทหารซีออน และต้องเจอกับทั้งรถถังและ zaku รวมถึงกูฟคัสตอมตัวจี๊ดที่สุดในฐานที่ขับโดยนอริสแพ็คคาร์ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วย แต่ผมว่านักบินคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักบินที่เก่งที่สุดแล้วของภาคนี้ ชิโร่รู้นะฮะว่าภายในฐานนั้นมีอะไร เขาต้องการที่จะไปหยุดแอปสลัดและช่วยไอนาให้ได้ ถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวว่าตัวเขาเองเนี่ยจะแปรพักไปอยู่ซีออนหรืออะไรต่างๆนานา โดยที่หลังจากเหตุการณ์ตอนที่เขาได้สู้กับแอสลัฟ2ก็มีผู้ใหญ่ในกองทัพของสหพันธ์ไม่ไว้วางใจเขา แล้วก็ได้มีการสั่งให้ลูกน้องในหน่วยของเขาคอยจับตาดู แล้วก็จัดการเขาได้เห็นว่าเขาเป็นภัยแต่ว่าสิ่งที่ชิโร่ทำนะครับมันไม่ใช่การที่เขาจะเป็น spy แต่อย่างใด และเจตจำนงของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การทรยศต่อสหพันธ์ครับ เจตจำนงของเขาเนี่ยเพียงแค่ต้องการที่จะไปหยุดแอปสลัดและช่วยไอนานั่นเองครับ เจตจำนงของเขาไม่ใช่การทรยศต่อสหพันธ์แต่อย่างใด หากการปรารถนาดีของชิโร่นะครับมันจะทำให้สหพันธ์ต้องล่มสลาย อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เลยครับชิโร่ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว หลังจากที่ชิโร่เอาชนะนอริสได้หุ่นของเขาก็โทรมมากเลยครับ แขนขาดไปหนึ่งข้างแต่ขาดยังไง อยากให้ท่านสมาชิกไปหาดูเอง ฉากที่แขนขาดนั้นมันโหดจะจัดเลยครับ ชิโร่นะครับได้เดินทางไปหาแอปสลัส3เดินมาเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งของแอปสลัส3และได้ทำการหยุดการอาละวาดของแอปสลัสที่ตอนนั้นมีเพียงแค่กีเนียสซาฮาลิน พี่ชายของไอนาซาฮาลิน ซึ่งตาคนนี้นะก็เป็นผู้สร้างแอปสลัสขึ้นมานะซึ่งตอนนี้เนี่ยขับอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นกีเนียสซาฮาลินต้องการที่จะทำลายทุกอย่างเพื่อแสดงให้ทุกคนได้ประจักษ์ว่าผลงานของเขาเนี่ยแอปสลัส3เนี่ยฮะมันสุดยอดและแม้แต่สหพันธ์หรือโลกทั้งใบก็หยุดเขาไม่ได้ มันบ้าไปแล้วนั่นน่ะด้วยการแจมเล็กๆน้อยๆของจิมสไนเปอร์นะครับแล้วก็แรงฮึดของชิโร่ทำให้สามารถทำลายแอปสลัส3ลงได้ และทั้งอีซี่และแอปสลัสก็ได้ร่วงหล่นลงไปที่ภูเขาไฟ ก็เป็นการปิดฉากของกันดั้มตัวนี้ไปอย่างบริบูรณ์เลยแหละครับปลอพระเอกไม่ตายนะฮะและอยู่กับนางเอกตราบนานเท่านาน infinity เหมือนเลข8ของอีซี่ไหมล่ะ และข้อมูลทางในส่วนของประวัติคร่าวๆ อันนี้อยากให้ไปหาดูเองสนุกมากๆ และข้อมูลในด้านของตัว Mobile Suit ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับท่านสมาชิก ตอนแรกเนี่ยผมอาจจะต้องขอเกริ่นในส่วนของประวัติและเรื่องราวของชิโร่เยอะไปหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกันดั้ม Easy เป็นกันดั้ม ground type ของพระเอกที่ถูกซ่อมขึ้นมาใหม่ และใช้แค่ศึกสุดท้ายเท่านั้น แต่ว่าด้วยการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เนื้อหาของในส่วนของ Mobile Suit Gundam 08 ทีมที่บอกได้เลยนะครับว่าสนุกถูกใจใครหลายๆคน ก็ทำให้กันดั้มตัวนี้เป็นที่น่าจดจำและเป็นที่ชื่นชอบ โดยเฉพาะฉากแขนขาดของ Easy อยากให้ไปหาดูเอาครับ มันเป็นพลังฮึดของตัวพระเอกจริงๆ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะชอบกันดั้มฮีโร่ตัวนี้ และอย่าลืมนะครับสำหรับกันดั้มฮีโร่ใน episode ต่อไป Brave จาก Mobile Suit Gundam Double O The Movie ครับสำหรับวันนี้นะฮะช่อง TPG กับ Gundam Easy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนท่านสมาชิกยังไงนะครับใครที่ดูจนจบถ้าหากชอบกันก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็แชร์ให้กันด้วยนะใครที่เพิ่งเข้ามา Subscribe กันด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนหากมีการออกเสียงตัวไหนผิดพลาดผมต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ